โอ้พ่อพ่อถือถาดเดี๋ยวบออ้าป้อม เปิดแล้วละเปิดไลฟ์แล้ว แต่ว่าเปิดไอ้นั่นให้หน่อยสาธารณะ ลืม แป๊บนึงเดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์มาจอดท้ายที่นี่นะ
เอา
ไป ฮะ ไปเที่ยวโลก โลกของช้าง Elephant World ไปไหนแม่ตาย อืมจาน้ำจิ้ม เยะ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  มีการไปถามเขาอีก แม่ตายไปไหนปฏิบัติจีเนาะ ไป
แม่ตายท่านนี่อาบน้ำมึง
<coughs> พาลูกไปเที่ยวก่อน ไปพี่หลงออกก่อนเลย พี่หลงไปแล้วพุ่นไปแล้วพุ่น โอ้ย ไปป่าไปดงไป จะพาหมูดาวเดินออกกำลังกายเด้อจะพาไปเที่ยวโลกของช้าง Elephant World มีหญ้ากินด้วย ดูคอเป็นชั้นๆไอ้อ้วน ตบทางหน่อย
ฝากป้อมมามั่งไง
ไปแล้วไปแล้ว ลูกหมูเดินออกกำลังกายแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปให้กินนุ่ม หากินแตนุ่มเนี่ยฮะ ไอ้น่ะว่อน
เอา
เอานิ่ง
เอาลูกเอาเอา ไปเลย <laughs> มือนี้หลังคือจังบ่กลมปานใดว่ามือนี้เนาะ เออ ปกติหลังจะกลมกว่านี้ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเราจะเดินไปเราจะไปเที่ยวที่ โลกของช้างนะคะ Elephant World นะคะโครงการโคชศึกษานะคะที่เขาเปิดใหม่นะคะ โอ้ยพี่หลง นะคะเรา มาแล้วครอบครัวตาเด็กสมบูรณ์มาแล้วนะคะ ดูค่ะ เราจะพาน้องดาวไปเดินออกกำลังกายนะคะ หลงวิ่งนำหน้าค่ะหลงวิ่งไปแล้ว คุณป้าประภัยคะเดี๋ยวเรื่องไก่ย่างหนูไม่ลืมนะคะแต่ว่าวันนี้เขาไม่มาขายเนาะ จ้าขอบพระคุณค่ะที่เป็นห่วง ขอบพระคุณมากๆนะคะ พี่หลงก็ไปได้พุ่นน่ะ ไปทั้งบ้านเลย เราจะพาน้องๆไปเดินออกกำลังกายนะคะ เพื่อย่อยระบบลำไส้ของเขาเนาะขยายลำไส้ของเขา โอ้บงพี่พี่เดือนแย่น้องนะอาหารแย่น้องเนาะ โอ้วันนี้มีลมด้วยนะคะต้องขออภัยในเสียงลมด้วยนะคะ วันนี้มีลมลมพัดเย็นสบายเลย นี่นะคะเป็นแม่นิโคนะคะเป็นแม่ของเลิศรักนะคะหน้าก็ยังไม่ตกสีเหมือนกันค่ะนี่ <laughs> เที่ยวไปเที่ยว เฮ้ยเฮ้ยขโมยกินหญ้าเอ้ยเอ้ย ดาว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  ดาวดาว ใช่ค่ะผ่านบ้านพี่บัวมาแล้วถึงบ้านพ่อดอยแล้วค่ะ ดูพี่หลงพี่หลงนำหน้าไปเลย ตาพ่อเลินดีขึ้นแล้วค่ะ เกือบจะไปหายเป็นปกติแล้วนะคะ ไม่โอ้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 ไป ไม่รู้ว่าสามแม่ลูกเขาจะไปเที่ยวไหนกันนะคะนี่ สิแวะกินแต่นมเขานอโพดโพ่เนาะ สามเชือกเดินเต็มถนนเลยค่ะ ชัดหรือยังคะชัดหรือยังคะตอนนี้ หมุนจ้อยพะนะ ชัดหรือยังคะ ตอนนี้เราก็มาถึงนะคะ โลกของช้างนะคะ Elephant World แล้วนะคะ ชัดแล้วชัดแล้วเพิ่นว่า อืมไปเลย เดี๋ยวขอจอดรถก่อนดีกว่า ขออนุญาตจอดรถก่อนนะคะแป๊บหนึ่งเด้อ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่นะคะทางของทางโครงการคชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านตะกลางแล้วนะคะ โครงการ Elephant World นะคะ ตรงนี้กินได้ลูกหญ้าธรรมชาติ กินได้ครับหญ้าไม่ได้ปลูกนะคะเป็นหญ้าธรรมชาติ สามารถกินได้ค่ะตรงนี้ก็คือเป็นที่ลานแสดงแห่งใหม่นะคะที่บอกว่าไว้ใช้กิจกรรมใหญ่ๆนะคะอย่างเช่นงาน เอ่องานช้างเอ้ยงานอะไรนะ วันช้างไทยอย่างนี้ใช่ไหม ไว้จัดกิจกรรมนะคะ ตรง อ๋อเป็นหญ้าธรรมชาติที่ไม่ได้ปลูกนะคะสามารถกินได้นะคะ ดูค่ะสามแม่ลูก โอ้พี่เดือนก็ชอบใจใหญ่น้องดาวก็ชอบค่ะนี่ ชัดไหมคะแม่แม่ เอฟ ซี ชัดไหมคะ ชัดไหมเนาะ พี่หลงก็มาด้วยนะคะ นี่พี่หลง <laughs> สิดันไปใส่ลูก หืม งั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตออกจากไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวจะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบพระคุณค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ